พรุ่งนี้สึกแล้วสินะ ไม่คิดเลยว่าจะทำสำเร็จ หวังว่าผลบุญเนี่ย จะพอนะ คุณเป็นใครอ่ะ
กูชื่อเผา เมียคนที่มึงเพิ่งฆ่ายังไงล่ะ แย่งคนของกูมา แย่งเขาจนตาย
ฉันไม่ได้แย่ง เขาโกหกฉัน เขาหลอกลวงฉัน เขาไม่ได้บอกว่าเขามีเธอ แต่เธอจะมาฆ่าผู้หญิงทุกคนที่ถูกเขาหลอกไม่ได้หรอก
กูจะทำ กูจะฆ่ามึง
กลับมาแล้วใช่ไหม
กลับมาแล้วขอรับ
รู้แล้วใช่ไหมว่า ทำไมอาตมาต้องส่งไป
ทราบแล้วขอรับ
โยมกับเขาเนี่ยก็ไม่ต่างกัน บุญกรรมทำกันมา
ขอบพระคุณองค์พระ ที่ปกปักรักษาลูก
ถ้าหากว่าเราต้องไกลห่างกัน วันหนึ่ง ให้ความคิด